ใครก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับเรานั้น เราก็จะต้องเป็นผู้พยายามที่จะพิจารณา และในที่สุดอย่าได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยการใจอ่อนหรือด้วยการที่หลงเชื่อ เราต้องเป็นผู้ตั้งสติต้องใช้ปัญญาพิจารณาคนที่มาพูดในสมัยนี้ ป้ามาดีกับเราพูดกับเราดีนั้นก็มี <coughs> คำถามว่าเขาเคยไหว้พระสวดมนต์เขาเคยรักษาศีลเขาเคยเจริญภาวนาเขามีความปรารถนาจะพ้นทุกข์หรือเปล่า หากว่าเขาไม่มีก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาอาจจะพิจในเรื่องของการหาผลประโยชน์เรื่องของการที่จะมาทำให้เรานั้นต้องเสื่อมเสียใดๆต่างๆ เพราะมนุษย์บนโลกใบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทย คนไทยได้รับการปลูกฝังมามากมายจากพวกบรรดาสื่อทั้งหลายจากพวกละครจากพฤติกรรมที่เรียกว่าทำกันมาไม่มีความจริงใจต่อกันมีแต่การแข่งแย่งชิงดีมีแต่การทำร้ายทำลายกันดังนั้นคนที่มาใกล้ชิดก็จะต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังหากเขาเป็นคนไหว้พระสวดมนต์เป็นคนรักษาศีลทำทานเป็นคนมุ่งหวังที่จะพ้นทุกข์เป็นคนมุ่งหวังที่จะพัฒนาตนเองในการฆ่ากิเลสก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้นพอที่จะยืนยันได้และเป็นผู้ที่เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็น <coughs> คนดีเป็นบัณฑิตเพราะพูดแต่สิ่งที่ดีทำแต่สิ่งที่ดีคิดแต่สิ่งที่ดีได้มีการแสดงได้มีการกระทำที่เหมาะสมที่น่าสรรเสริญที่น่าเคารพก็เป็นบุคคลที่เราควรที่จะใกล้ชิดเพราะบรรดาผู้คนทั้งหลายเมื่อต้องพบหาพบหาสมาคมนั้นแต่ว่าไม่ได้พิจารณาก็จะกลายเป็นผู้หลงไหลคนที่พูดจาหวานหวานล้อมคนที่แสดงอาการเหมือนเอาอกเอาใจในช่วงต้นหากได้ประโยชน์แล้ว <coughs> ก็อย่ายอมทำทุกอย่างหากไม่ได้ประโยชน์ก็จะกลายเป็นคนเกลียดชังกลายเป็นคนทำร้ายทำลายกันนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องระมัดระวังดังนั้นเราก็จะต้องอยู่บนโลกใบนี้ด้วยความเป็นจริงด้วยความรู้ด้วยปัญญาด้วยสติด้วยปัญญาให้รู้เท่าทันกองกองกิเลสมนุษย์นั้นมีปัญหาเรื่องการดำเนินชีวิตหลายคนก็จะต้องเป็นผู้ที่ <coughs> ดิ้นรนกระเสือกกระสนจะหากินหาทำในสิ่งที่ถูกต้องต้องใช้เวลานานก็ต้องใช้วิธีการหลอกลวงใช้วิธีการที่จะเสแสร้งเพื่อจะกลบเกลื่อนเพื่อจะได้มาซึ่งความปรารถนาและความสิ่งที่ตนเองต้องการนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ปัญญาบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงจะต้องมาเสียใจต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายหากว่าเป็นผู้ขาดสติเป็นผู้จะต้องเสียใจผิดหวังเพราะเหล่านั้นเชื่อใจทุ่มเทความรู้ความรักทั้งหลายความศรัทธา มั่นใจทุกสิ่งทุกอย่างและในที่สุดผลที่ได้กลับมาก็กลายเป็นคนจะต้องผิดหวังกลายเป็นคนจะต้องโกรธแค้นอาฆาตบรรดาเจ้ากรรมนายเวรที่มีความอาฆาตพยาบาทอย่างรุนแรงข้ามภพข้ามชาติเกิดจากคนที่เคยรักกันก่อนคนที่เคยปรารถนาดีคนที่เคยสนิทสนมกันมาและด้วยความที่เสียใจความที่ เสียความรู้สึกกลายเป็นความโกรธแค้นกลายเป็นความอาฆาตพยาบาทดังนั้นเราก็จึงต้องใช้ปัญญาให้วางใจให้เป็นอุเบกขาอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นในการดำเนินชีวิตให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์ที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติย่อมเป็นผู้มีกิเลสจะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานะหากความเดือดร้อนหากสิ่งที่บังคับสิ่งที่มีแต่ความกดดันเขาเขาก็จะต้องเปลี่ยนจากคนที่เคยตั้งใจเป็นคนดีกลายเป็นคนไม่ดีกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวกลายเป็นคนที่เอารัดเอาเปรียบเพราะสถานการณ์ที่บีบคั้นคนที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติจะต้องอ่อนไหวคนที่จะต้อง หนีจากความทุกข์ยากลำบากด้วยทุกวิถีทางดังนั้นสิ่งต่างๆก็จึงถาโถมเข้ามาที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเราก็จะกลายเป็นคนเสียใจกลายเป็นคนผิดหวังกลายเป็นคนรู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีความจริงใจและก็ทำให้เรานั้นไม่อยากจะทำคุณงามความดีแท้ที่จริงแล้วจะต้องรักษาสถานะสภาวะจิตใจของเราให้เป็นกลางให้เป็นอุเบกขาอะไรก็ตามที่เข้ามาก็ต้องรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเขาเป็นคนอย่างไรเขาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราอย่างไรในที่สุดก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปหากไม่ได้เป็นผู้พ้นทุกข์ไม่ได้เป็นผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อการกำจัดอาสวะกิเลสปัญญานี้ก็จะทำให้เรานั้นไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องเสียหายและก็ไม่ต้องเสียเวลาเสียโอกาสเราจะต้องเป็นผู้เข้าใจในของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปเกี่ยวข้องจะต้องอันตรธานหายไปด้วยกฎแห่งธรรมชาติที่เรียกว่าจะต้องมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป